ฝันเห็นคนตาย ฝันเห็นคนตาย หรือศพส่งกลิ่นเหม็น ทำนายว่าจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค หรือโชคลาภทางการค้าขาย และหน้าที่การงาน ถ้าฝันว่าคนตายนั้นมีน้ำเหลืองและหนอนไต่ยัวเยี้ย ฝันนั้นจะทำให้โชคลาภสูงขึ้น แต่ถ้าหากเห็นคนตายแค่ส่วนหัว ทำนายว่าจะต้องมีความรอบคอบเป็นพิเศษ เพราะอาจมีอุปสรรค หรือมีศัตรูเกิดขึ้นได้ และถ้าฝันเห็นคนอื่นที่เราไม่รู้จักตาย ต้องระวังเจอเรื่องไม่ดีในระยะนี้ ให้หมั่นทำบุญและมีสติรักษาใจ ทำอะไรด้วยความรอบคอบ แต่ถ้าศพนั้นเป็นญาติของผู้ฝัน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการงาน กรณีอยากเปลี่ยนงานจะได้รับข่าวที่รอคอย กรณีทำงานที่เดิมอาจจะมีงานเข้ามาเยอะ ต้องยุ่งกับการสะสางงานมากขึ้น หากเป็นคนในครอบครัวใกล้ชิด ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายงาน เดินทางไปทำงานไกล ต้องใช้ความอดทนให้มาก นอกจากนี้อาจจะมีคนเข้ามาขอคำปรึกษาจากคุณมากขึ้น หรือต้องเป็นที่พึ่งพาช่วยแก้ปัญหา หรือรับฟังปัญหาให้คนอื่น เลขเสี่ยงโชค 14 10 44 404 004 409
ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ